สวัสดีครับ พบกับผมครู BookIntelligent นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการทำ Tracker ก่อนที่จะเข้าสู่วิธีการทำเดี๋ยวผมจะอธิบายโครงสร้างของก่อนว่ามีอะไรบ้าง จริงแล้วหลักๆของ template ตัวนี้จะมีทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ก็คือตัวแรกเนี่ยจะเป็นวันที่ ซึ่งพอเรากดเนี่ยก็สามารถเลื่อนเดือนได้หรือเลื่อนปีได้นะครับ ก็พอกดไปปุ๊บ มันก็จะไป pop up เป็นวันที่นะครับให้ตรงกับเดือนนั้นๆเช่นวันที่ 1 เดือน 11 2025 นะครับ ก็จะเป็นวันเสาร์นะ ก็จะเรียงไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ในส่วนที่2เนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดนะครับของนิสัยที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงนะครับ เช่นเราอยากจะตื่นนอนทุกเช้า 6 โมง เราอยากจะฝึกสมาธิวันละ 5 นาที เมื่อทำเสร็จเนี่ยเราก็มากด drop box ด้านขวานะครับ พอกดปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีต้นทานตะวันนะครับ ค่อยๆโตขึ้นมา จนครบทั้งหมดเนี่ย ก็จะเป็นตัวที่เรา set up ไว้ ก็จะมีน้ำผึ้ง ซึ่งจริงๆแล้วตัวรูปภาพตรงนี้เราสามารถ set up ได้ ซึ่งผมมีการแบ่งไว้แล้วว่าเวลาเปอร์เซ็นต์ที่ขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ย ก็จะโตขึ้นตามนั้น แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ก็คือด้านล่างนะครับ จะเห็นว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะค่อยๆเพิ่มเนาะ ด้านขวาเหมือนกันนะครับ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีบาร์ค่อยๆเพิ่มเพื่อแสดงว่าในเดือนนั้นๆเนี่ยนะวันไหนนะครับที่เราสามารถทำนิสัยที่เราต้องการ track ได้ครบเนาะ แล้วก็นิสัยไหนนะครับที่เราทำได้ทุกวัน อันนี้ก็จะเป็นตัวที่บอกได้ ก็เดี๋ยวไปเริ่มทำ template กันเลยแล้วกันนะครับเนาะ ให้เราเปิดตัว Google Sheet ขึ้นมาอันนึง แล้วก็ตั้งชื่อไว้เลยครับว่า Habit Tracker เป็น Practice แล้วกันนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ คอลัมน์ A นะ แล้วก็ resize มัน เป็น 20 นะครับ ก็คอลัมน์ B resize นะครับ เป็น 240 แล้วก็คอลัมน์ C ถึงคอลัมน์ N นะครับ นี้กด Shift กด N นะครับ ตัวนี้ แล้วก็กด Insert Right จะเห็นว่าตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องทำตาราง Calendar ตัวนี้ใช้คอลัมน์ค่อนข้างเยอะนะฮะ จากนั้นตั้งแต่คอลัมน์ C นะครับ ถึงคอลัมน์ AH H อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด resize กด 28 นะ โอเค อันนี้ก็จะได้ช่องมาแล้วนะครับ เป็นไว้ใส่ Dropbox แล้วก็ AI ตัวนี้นะฮะ resize เป็น 110 อันนี้นะฮะ แล้วก็ตั้งแต่ row 32 ลงไป กด Shift Control ลงนะ แล้วกด Delete row จะได้มาแล้วในระดับหนึ่ง จากนั้นนะครับ ก็เริ่มทำนะครับ คอลัมน์ B ตรงนี้นะครับ ก็เริ่ม merge แล้วก็แปลว่า Habit Tracker แต่ว่ามันไม่อยู่ตรงกลางนะเวลาทำเนี่ย ผมจะคุมหมดโดยการกดตรงนี้นะ กดให้มันอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงกลางนะ ก็จะเป็นการ set up ทั้งหมดเลย ก็ 4 5 ตรงนี้นะครับ ก็ merge แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราจะลองเริ่มทำให้มันเป็นวันที่ใช่ไหมครับ แล้วกด data validation add rule แล้วกดเป็น is valid date ตรงนี้ก็จะเห็นว่าพอกดปุ๊บเนี่ย ก็จะมีวันที่ขึ้นมาแล้วนะ ว่าผมกดให้เป็นเดือนกันยายนก่อนแล้วกัน นะ แต่ว่าผมต้องการที่จะให้โชว์เป็น September 2020 ให้มากด format ครับ แล้วกด เบอร์นะฮะ กด date and time ตรงนี้เราจะสามารถเซตได้แล้ว ซึ่ง ออกไปก่อนนะครับ เราจะกดเป็น มันครับ ซึ่งมันเนี่ยพอกดเข้าไปอีกเนี่ย ก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้โชว์เป็นตัวแบบไหน กดเป็น ตัวเต็มนะ กด Space Bar รอบหนึ่ง ปี 2025 เต็มครับ Full Numeric กด Apply ครับ เรียบร้อยฮะ ต่อไปนะครับก็ A B โอเคประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มทำโครงสร้างก่อนนะ จะได้ ง่ายนิดนึง ผมให้สีมัน Dark Gray 4 นะครับ ปุ่มอย่างนี้ ส่วนตารางข้างล่างตัวนี้นะฮะ ผมจะให้เป็น gray แล้วกัน ก็ตีเส้นเฉพาะ horizontal นะฮะ วันนี้เนี่ยมันจะมีแล้วเป็นเส้นเนาะแต่ว่ายังไม่เห็นเนาะเวลาเราจะดูเนี่ยก็กด view กด show แล้วกด line ติ๊กออกไป หลังจากนั้นนะครับก็ เราจะเริ่มทำตัวแรกก่อน มุม C ถึง I นะฮะ กด merge cell แรก ก็ เหมือนกันนะครับ C I นี่กด merge cell เหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้โหมดเซลล์เนี่ย เป็น vertical เพื่อที่จะได้ใส่ ต้นไม้เนาะ ก็เราเริ่มทำ กลับมาเป็น dark gray ก่อน ตรงนี้เราจะต้องค่อยๆตีนะครับ แล้วก็ที่ผมทำตรงนี้ก่อนเนี่ยเพราะว่า พอเราได้ week 1มาแล้ว เราจะได้ก๊อป ไปใส่ week 2 week 3 week 4เนี่ยง่ายขึ้น ก็ตารางตรงนี้นะ ผมใช้เป็น เรเนาะ ก็ตีแนวตั้งก็ ตีแนวนอน นะครับหลังจากนั้นเนาะก็ เราจะเริ่มได้โครงสร้างตรงนี้มา กับตรงนี้ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเรากำลังเซตให้มันเท่ากับตรงนี้นะครับแต่ว่า เราจะต้องเปลี่ยน format ใหม่ แล้วก็กดตัวนี้ก็ได้ฮะ เป็น วัน แล้วก็อันนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น ที่นี้โอเค ตรงนี้นะครับเราก็จะใช้สูตรนี้ให้แต่บวก ก็จะเป็นบวก1กด Paste Special Formula Only ได้มาแล้วตัวแรก แล้วก็ ตรงนี้นะครับ ผมจะ insert เป็น text box แต่ว่ามันใหญ่ไปหน่อย ไม่สวย เอาสัก 7 ก็พอเนาะ ส่วนวันที่ตรงนี้ผมเอาสัก 9 แล้วกัน เปลี่ยนได้ในระดับหนึ่งแหละ ก็ ต่อไปง่ายมากครับนี่ก็คุมคอลัมน์นี้ ก็ ที่เพจอย่างนี้ เป็นนิดนึงนะครับ week 2 บวก 1 14 แล้ว 8ก็เปลี่ยนเป็นปี 3 4 นะครับ โอเคตอนนี้เนี่ยมันมีถึง 28 วันเนาะแต่บางทีเนี่ยต้องบอกว่า มันก็เลยนะ เพราะฉะนั้นมีเดือน 31 วัน 3 วันนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะทำเผื่อไว้เลย ประกอบอย่างนี้ครับ เป็นการเผื่อไว้ นิดหน่อยไม่เป็นไร เพราะว่าเดือนนี้มันมี 30 วันเนาะกันยายน แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น วันที่ 1 October เนี่ย ตรงนี้มันก็จะจบพอดี นะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็จะใช้ว่าเป็น extra day ก็ merge ได้ในระดับหนึ่งแล้ว ส่วนตรงนี้เนาะก็ แบบนี้นะ แล้วก็ลบ text box ออก เพราะเดี๋ยวเราจะเขียนสูตรเปอร์เซ็นต์กัน เห็นนะครับ อันนี้ได้แล้ว หลังจากนั้นนะ ก็เดี๋ยว เราจะเริ่มทำตัว อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอก๊อปนิสัยมา ก็ใส่เข้าไปเลย แต่ว่าตรงนี้เนี่ยผมชอบให้มันอยู่ด้านซ้ายนะ ให้อ่านก็จะให้ ไป แล้วก็ จากนั้นนะครับ เราจะเริ่มเขียนสูตรและตัวข้างล่างตัวนี้ วิธีการทำเนี่ยก็คือเราจะใช้สูตร count if นะครับ แล้วก็ นับตัวนี้ ให้ถ้ามันเป็น true นะ ก็จะให้นับ แต่ว่าจะต้องหารด้วย เขา A ตัวนี้ แล้วก็คุมตัวนี้ไป ร้อยครับ เทสนิดหนึ่ง ตัวนี้มันอาจจะยังเป็น ทศนิยมอยู่เนาะปรับเป็นเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ครับ 100% พอดี แล้วก็ copy special formula only เนาะ ทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ เอาสัก 9ก็พอเนาะ จะได้ดูสวยงาม นี่คือด้านซ้ายนะครับ คราวนี้ด้านขวาตรงนี้ นะ เราก็จะใช้ count if เหมือนกัน ถ้าเป็น true เนาะ เอา A นะครับ ขอปรับ format นิดนึง ก็ ขยายนิดนึงนะครับให้เป็น 9 เนาะ โอเคนะครับ test นิดนึงนะฮะ90โอเค ได้ครบตรงเพราะฉะนั้นเราเขียนสูตร ที่การเช็คสูตรพอเขียนเสร็จเราก็ต้องเช็คว่ามัน ได้ตามที่เราต้องการไหม ครับ คราวนี้เนี่ยมาที่ Spark Line นะครับที่เป็นแท่งบาร์ตรงนี้ โอเควิธีการทำนะครับ ผมขอก๊อปสูตรเลยแล้วกัน ก๊อปไปทำได้เลย โอเค แล้วก็ ก๊อปลงมาอย่างนี้ Special ซึ่งเดี๋ยวผมอธิบายสูตรนิดนึงนะครับอันนี้มันจะเป็นสูตรของตัว เป็นเส้นๆนะครับเป็น chart type ที่เป็นบาร์เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเอา Data นะครับ look up ตรงนี้ เวลาเรากำหนดมันว่าเป็น chart type ให้เป็นบาร์ เนี่ยแล้วก็สีเนี่ย มันก็จะขึ้นตามที่เราเซตเลยนะซึ่งอันนี้เราสามารถ Copy ไปเขียนตามได้เลยนะครับ ได้ในระดับหนึ่งแล้ว คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมขอ เริ่มตกแต่งหน่อยละกัน ตกแต่งเนี่ยก็ วิธีการง่ายๆนะครับ ผมมีเซต color code ไว้แล้วนะครับถ้าใครอยาก ตกแต่งแบบผมสามารถ copy โค้ดสีเนี่ยไปได้เลยเนาะ ก็เดี๋ยวอาจจะเริ่มจากตัว color code พวกนี้ก่อน เป็นสไตล์ modern นะครับเวลาผมตกแต่ง กด custom copy เข้าไปอย่างนี้ จะได้อันแรกมา ตัวที่2เนาะ ม่วง นิดนึง โอเค เรียบร้อยแล้วก็อันนี้เราทำให้เป็น เข้มนิดหนึ่ง ส่วนนี้ก็ สีเป็น แล้วก็นี่อาจจะเป็นโคซิวานะครับ จะสวยนิด โอเคครับ ต่อไปเราก็จะเริ่มใส่ สี gradient นะครับ ที่เปอร์เซ็นต์เนาะที่การทำก็คือเดี๋ยวปุ่มไปที่ เราจะทำ gradient แล้วกด format กด conditional formatting กด color scale นะฮะ ก็ กด preview ตัวนี้ อันนี้เนี่ย เดี๋ยวขอปรับนิดนึงนะครับ ไว้เป็น ก็สีที่เป็นค่าต่ำที่สุด โทน red berry อย่างนี้ นี่ เราลอง test ดูนิดนึง เห็นว่า สีมันจะค่อยๆเป็นสีเขียวนะครับ พอครบร้อยก็จะเป็นสี ก็จะเป็น อันนี้นะครับเหมือนกันครับ ด้าน ขวาตรงนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวกดใหม่ ก็ กดเหมือนเดิม แดงของ Red Library 2 ก็จะได้แล้ว ถ้าเราลอง กดไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมต่อไปจะเริ่ม set up ตัวต้นทานตะวันแล้ว ผมขอเปลี่ยนชื่อเป็น Habit Tracker จะเป็น Set up นะครับ แล้วก็ ไปดู นี้เนี่ยจริงๆแล้วข้างบนนะครับผมจะใส่ เปอร์เซ็นต์ไว้ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นรูปภาพเนาะซึ่งภาพเนี่ยเราสามารถไป gen ได้นะครับ เราอาจจะใช้ AI ช่วย gen ก็ได้เป็น รูปต้นทานตะวันหรือเป็นรูป ต้นอื่นก็ได้นะ หรือจะเป็นรูปสัตว์เลี้ยงก็ได้อ่ะ ค่อยๆโตขึ้นมาอะไร เป็นประมาณนี้ ผมขอตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ย เราทำตารางประมาณนี้เสร็จแล้ว เราก็ค่อยๆ ไปกด insert ครับ แล้วกด image กด insert image in cell นะครับ Browse อันนี้ผมมีเซฟไปแล้วนะก็ นี้ต้องค่อยๆเจนรูปออกมาก่อนนะทั้ง8รูป ค่อยทำ ครับหลังจากที่เราเริ่มใส่รูปภาพเสร็จแล้วนะครับจะเขียนสูตร เป็น ก็ดึงต้นทานตะวันมาวิธีการทำเนี่ย เราต้องใช้สูตร index กับ match ก็ reference ตัวนี้นะ ก็ล็อกไว้นะครับ กด F4 แล้วมันจะขึ้น dollar sign ขึ้นมานะแล้วก็ row เนี่ยนะเราจะเอาเฉพาะแถวเดียวนะครับ ใช้เป็น 1 แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะใช้ match ต่อ ซึ่ง match ตัวนี้เนี่ย เราต้องกลับไป เอาตัวที่เราจะ look up กดตัวนี้ แล้วล็อกเฉพาะ row นะครับ แล้วก็ range เนี่ยตัวที่เราจะ match คือตัวนี้ แล้วก็ search type เนี่ยผมจะใช้เป็น 1 นะครับ เพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้เป็น exact match เนาะเราจะใช้เป็น แล้วก็เท่ากับอะไรประมาณ ก็จะได้ออกมา สูตรตัวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าใครตามไม่ทันก็สามารถก๊อปไปใช้ได้เลยแล้วกันนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมจะมีสอน index กับ match รอบหนึ่งนะครับ ก็ชีต ถ้าใส่ในคลิป แล้วก็ กด copy นะครับ Test Special Formula Only เรียบร้อยครับ ประมาณนี้ กด เช็คนิดหนึ่ง อันนี้ก็จะ ค่อยๆกดเนาะครับต้นไม้มันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น ก็ เต็ม เป็นประมาณนี้ ครับหลังจากนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะไปถึง ขอตกแต่งอีกนิดนึงแล้วกันให้มัน ก็กด ให้ฟอนต์นะครับเป็นสีที่ใกล้เคียงกับ ด้านบน ขึ้นเนาะ โอเคนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เพื่อเพิ่มแรงดึงดูด หนึ่งแล้วก็ เปิด เรียบร้อยครับ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ถ้าหากชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปดีๆแบบนี้ ต่อนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ